กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะไปเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดได้ครึ่งมื้อแล้วกะมาเนาะ เพราะว่าเฮาไปรื้อแบบที่เฮ็ดกับพ่อวันแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกำแพงข้างเฮือนแม่น้อยละ กับลาวสองคนแหละ แต่ว่ารื้อแล้วแบบแต่เรียบร้อยเบิดแล้ว แต่ว่าปั๊มมีปัญหาก็เลยบ่ได้เฮ็ดต่อนะพี่น้อง ก็อยากเฮ็ดมันแล้วมันทั่วแล้วนะ กะเทินได้ลงมือฮับมือแหละเนาะพี่น้อง ก็อยากเฮ็ดมันแล้วมันทั่วแล้วก็สิไปหาเฮ็ดเวียกอื่นกะน้า ก็เฮ็ดประมาณได้หน่อยหนึ่งแล้วก็เพิ่นก็โทรมาบอกไปเฮือนพ่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปห้องการบ้านนะ มีข่อย มีกาน้า มีแม่น้อย แล้วก็มีแม่ตาเมฆเนาะ แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันเซ็นให้เด้อพี่น้องเด้อ ทางพ่อบ้านก็เพราะว่ามันบ่มีทางฝ่ายกาน้าไปนำเนาะ ทีแรกกาน้าก็สิว่า คิดว่ามันง่ายเลยพี่น้อง คิดว่าเฮ็ดเอกสารแล้วมาเซ็นกันอยู่บ้าน แบบมาเซ็นทางพ่ออยู่บ้านนะ แต่ว่ามันบ่ได้นะพี่น้อง ก็เลยเสียเวลาไปเนาะ ก็เลยนัดมื้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็เลยนัดมื้อใหม่ ก็เลยนัดมื้อใหม่ตามคลิปแหละ แบบโทรหาเพิ่น เพิ่นก็ยังบ่ทันฮับฮู้คักนะ ว่าพ่อว่าถึงขั้นแบบว่าสิได้ปะร้างกันคือเก่านะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามาหยัง มาเฮือนนะ มาอยู่เฮือนอยู่หยัง เอาข้าวเอาของมา คิดว่ามีปัญหากันซื่อๆ แล้วก็นั่นล่ะ แต่เพิ่นว่าเซ็นหย่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อยากให้มันแล้วมันทั่วนะ เว้าง่าย เซ็นมันแล้วมันทั่วเนาะ เฮ็ดให้มันแล้วมันทั่ว คือว่าแล้วพ่อลาวก็ยังบ่เข้าใจมาก ลาวก็เว้าไป โทรไปก็ลาวก็มาเว้า เว้าก็หลายนะ มื้อเช้านี้มีแต่ลาวเว้าเนาะ ลาวเว้าพัดแบบนี้นะ ลาวย้านมีแต่ไปกันส่ำนั้นบ่ แบบว่าบ่ถึงเจ้าโคตรลุงตาไปนั่น ลาวพัดแบบว่าจะแบบยากๆ หน่อยนะ แบบนั้นนะ แต่กาน้าก็มาลมกับลาวแล้ว แต่ลาวก็เข้าใจแล้วว่า เออ คันว่าไปกันบ่รอดกะนั่นเนาะ คือว่าแล้ว ทางไผทางมันเนาะพี่น้องเนาะ ทางไผทางมัน มีแต่นัดมื้อนัดยามใหม่เนาะ ก็นี่ก็เซ็นหย่าปะฮ้าง ก็ข้าวของกาน้าก็ขนมาแล้ว ทยอยขนมาแล้ว ส่วนหนึ่งก็อยู่เฮือนลุงวันอีก ต้นไม้ต้นตอกก็ขนทยอยมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นต้นไม้ก็บ่ได้เอามาหลายหลวงหลาย ต้นไม้ก็เอามาสองสามต้น ตัวใดแพง แพง แพงหลายนะพี่น้อง ก็เอามาแล้วเด้อ กาน้าก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งเลย ใบก้ามปูก็เอามาแล้วเนาะ เอามาประมาณถุงหนึ่ง เอามาก็ตากแห้งไว้ มื้อคืนนี่ฝนฮำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กาน้าเฮ็ด เอาใจใส่เฮ็ดเนาะ เพื่อสิเป็นเดือน 2 เดือนพี่น้องเอ้ย ไปกวาดเอาแถวกลาง <laughs> ฝูงชนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอามาปลูกซะ อยู่ในเฮือนก็บ่มีคนรักษาบริบัติ ก็เลยมาให้พ่อเฮ็ด กับต้นนี้เนาะ เอามาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ สามต้นนี้เอามามื้อเช้านี้ เอามาเข้าประเด็นต่อนะพี่น้องเนาะ เรื่องแม่กับกาน้าก็ ลาวก็ฮู้แล้ว แต่บ่อยากให้ลาวไปนะ บ่อยากให้เซ็นแบบว่า คือที่ผ่านมาลาวก็เสียใจแล้วเนาะพี่น้อง กับเรื่องกาน้าก็หลายอย่างเนี่ย กาน้าก็เป็น ย้านบาปนะพี่น้องเนาะ คือว่าแล้วลาวคนสุขภาพบ่แข็งแรง ทางร่างกายยังมาเสียจิตใจ ย้านอันนั้นเนาะพี่น้อง ย้านบาปกาน้าก็ย้านลาวช็อกลาวหยังไป ก็เลยบ่ แม่ตัดปัญหาบ่ได้เอาไป แม่มีแต่ให้พ่อแหละ ทางพ่อ คันบ่ได้พ่อก็สิให้ไอ้เป็ดแหละไป แต่ว่าอำนาจการจัดตั้งก็เพิ่นก็เว้าบ่ได้คนหนึ่งก็สองคนนะพี่น้อง ที่ว่าเคยไปเฮ็ดบทบันทึกนั่นเนาะ บ่ได้หยังกับมีล่ามมีหยังไปผู้หนึ่งสองคนนะพี่น้อง เป็นอันนั้นเป็นหลักฐานเนาะ เป็นคนค้ำเป็นหยังละ เป็นคนค้ำประกันเนาะ ฮับฮู้นำนะ ว่าง่าย ทางฝ่ายกาน้ามีคนสองคนฮับฮู้นำนะ แบบนี้นะ กาน้าพัดก็บ่ได้เอาไปเลยเนาะ ก็สิคิดแบบง่ายๆ ละ คือว่าเฮ็ดแล้วก็สิมาเซ็นพ่อเซ็นแม่อยู่เฮือน แล้วก็ไปยื่นแล้วก็มันแล้ว คิดว่าแบบนี้นะ ก็เลยบ่ได้เอาไผไปนำมื้อเช้านี่เนาะ อีเป็ด ไก่ก็จักสิก็บ่ได้เอามาเบิดดอกแบบนี้นะ ตัวผู้ใหญ่ก็ให้ปะไว้แบบนี้ คันมันเอามายากก็น้าก็บ่เอาดอก มันลักมาก็สิเอาแต่ลูกไก่ตีแล้วก็น้าโตเขาลักไปละ เอาลูกมันมาสองสามโตนี่ก็แล้วละ ก็อย่าละ ປະໄວ້ກໍມີແຕ່ຄົນລັກເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຈັກ ມັນມີແຕ່ຄົນລັກ ມັນຈັ່ງໃດກໍຢ້ານມັນອັນນັ້ນ ມາພັດໃຫຍ່ມາຈັກໜ້ອຍໄປຂ້າກິນ ບໍ່ຮູ້ວ່າໄກ່ຕີໄກ່ຫຍັງເນາະ ຊິເອົາຈັບມາລ້ຽງ ຄັນມັນຈັບຍາກກໍຊິປະເລີຍ ເລື່ອງໄກ່ກາກໍ ຕົ້ນໄມ້ກໍເອົາມາສອງສາມຕົ້ນເນາະ ໄກ່ນະກໍປະໄວ້ ຄັນບໍ່ຮັກສາກັນຄືວ່າແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ກະໜ້າກໍປູກ ເພື່ອຊິໄດ້ໃນຂະໜາດນັ້ນກະ ມັນກໍຫຼາຍເດືອນຫຼາຍປີເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄົນມັກນະ. ມີແຕ່ບົວລະບັດເອົາຄືກະໜາວ່າແຫຼະ ປູກໄດ້ຂະໜາດນັ້ນ ປູກໃຫ້ຂະໜາດນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂທດົງບອກດົງໄມ້ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາດອກ ມັນກໍຫຼາຍຢູ່ ມີແຕ່ເອົາ ກະໜາກໍເຮັດໄດ້ຫຼາຍໜ່ວຍຢູ່ໃນເຮືອນກໍ 10 ກວ່າໜ່ວຍພຸ້ນລະ. ກໍມັນກໍຍາກເດີພີ່ນ້ອງ ກໍທຳໃຈຍາກແດ່ ກໍວ່າມັນເນາະ. ກໍມື້ນີ້ເຮົາກໍມີຂອງເປັນຫ່ວງຫຼາຍຢ່າງ ທີ່ເຮົາເຮັດຢູ່ໃນນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍວ່າເປັນເຮົາເຮັດເຮົາສ້າງ ເຮົາກໍຜູກພັນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນສັດລ້ຽງ ເປັນເນາະ ເປັນຂອງປູກຂອງຝັງລູກເຕົ້າ ແລ້ວກໍເປັນຫ່ວງຫຼາຍຢ່າງໃນກະໜ້າ ກໍເພື່ອເຮົາຊິທຳໃຈໄດ້ນະ ມັນກໍເນາະ ມັນປຶບປັບເລີຍ ມັນກໍກະທັນຫັນເນາະ ມັນກໍເຮັດແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຫຼາຍຄົນມັກເຮັດແບບນັ້ນກໍຈຳເປັນກະໜ້າກະເນາະ ຈຳເປັນ. ຈຳເປັນກໍຄືວ່າອັນນ່າ ກໍຊິໄດ້ຍື່ນຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຄັນວ່າເປັນເງິນເປັນຄຳກໍຄ່າລ້ຽງລູກນຳກັນກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ລ້ຽງລູກນຳກັນເປັນເງິນຄຳກໍໜ້າໄດ້ມາກໍຊິຍື່ນໃຫ້ຢູ່ ຕາໝອກຕາແມ່ກໍຊື້ນອກຊື້ນົມໃຫ້ຢູ່. ຄັນວ່າ ວ່າພື້ນແມ່ເຖົ້າຄັນເວົ້າແບບນີ້ ຄັນວ່າກະໜ້າຊິ ເງິນຄຳບໍ່ຕ້ອງການວ່າ ນົມເນີຍເອົາມາໃຫ້ກໍຊິຢຽບຖິ້ມ ເປັນຂະໜົມ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ ກໍເວົ້າແບບນັ້ນກໍບໍ່ຖືກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລູກເຕົ້າໃຜບໍ່ເປັນຫ່ວງ. ທີ່ກະໜ້າເວົ້າໄປກໍຄືວ່າແລ້ວ ຄວາມມຶນເມົາເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍອັດອັ້ນຫຼາຍຢ່າງ ກໍລະເບີດລະບໍ່ຮູ້ໜ້າອິນໜ້າພົມໄປ ກໍກັນວ່າເວົ້າສະໄປມື້ນັ້ນກະຫຼົງນະ.
ลูกเต้าไผบ่เป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิเลี้ยงใหญ่ขนาดนี้ครับ บางคนก็คอมเมนต์มาว่าข้าวก็บ่จักป้อน โอ้ย มันบ่แม่นดอก เจ้าบ่อยู่นำเฮา เจ้าก็บ่ฮู้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขี้เป็นเยี่ยวกลางค่ำกลางคืน บ่มีนมในมาก็ไปซื้อ ไปปลุกฮ้านเขา เจ้าบ่เคยเป็นพ่อเป็นแม่คนละบ่ฮู้ดอก ว่าเลี้ยงลูกไปสิใหญ่ขนาดนี้มันต้องลำบากขนาดใดเนาะ นม ข้าวต้มขนม แต่เสื้อผ้านะกาน้ากะมีแต่แม่เพิ่นจัดการนะ เป็นข้าวต้มขนมกาน้าก็ซื้อให้อยู่ ลูกเต้าก็ฮักแพงละ ไผบ่แพงลูกแพงเต้าเนาะพี่น้อง อันคนแท้ๆ คือว่าแหละพี่น้อง มื้อเนี่ยยังบ่ได้เด้อพี่น้อง ยังบ่ผ่านเด้อ มีแต่นัดมื้อนัดยามใหม่เนาะ มีแต่สิเว้ากับเพิ่นใหม่ เอามื้อใดพร้อมพู้นแหละ กาน้าก็สิบ่ไปเจ้ากี้เจ้าการหยังดอก เวลาไปเล็กๆน้อยๆก็ไป เวลาเครื่องมือเฮาสิใช้ก่อสร้าง เฮาก็ต้องไปขนเอามาเนาะ บางเทื่อมันก็เอามายังบ่รอด ยังลืมนั่นลืมนี่เนาะ กาน้าก็เนาะ ยังบ่ได้คิดกับเรื่องแบบนี้อีก บางเทื่อมันก็หลงๆลืมๆไปได้พี่ มันก็ลืมไป มันก็ แล้วเอาออกมาตัวนี้ยังลืมอันนั้นนะ แบบนี้นะ ทยอยไปนะ บ่ต้องย้านเด้อ สิว่าไปลงไม้ลงมือให้แม่เฒ่า แม่เฒ่าจะไปคิดก็จะบ่เป็นคนแบบนั้นดอกนะ เมาส่ำใดก็ยังบ่ได้เห็นลงมือใส่ไผ มีแต่นั่นเนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้มีแต่เท่านี้ แล้วกาน้าก็สิมาชี้แจงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ มีแต่ตามนั้นแหละพี่น้อง กาน้าก็สิเว้ากับพ่ออีกบาดหนึ่งเทื่อหนึ่ง ก็สิปลอบให้เพิ่นไปแหละพี่น้องเอ้ย เงินคำก็เว้าง่ายๆก็ยังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าแม่เฒ่าลาวฟ้าวก็เอาเงินแม่เฒ่าแหละออกก่อนเนาะ เพราะกาน้าก็มานอนบ้านอยู่แล้ว บ่ได้ไปนอน บ่ได้ไปนั่น มีแต่เครื่องของจำเป็นเลย กาน้าก็บางเทื่อก็ความหัวย่างไปจับเอามา แล้วก็กลับมาเฮ็ดเวียกนำพ่อวันต่อ บ่ได้มีหยังหลายดอก โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้ แล้วกาน้าสิมาชี้แจงในคลิปนี้ก็ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ